ทางอบจภูเก็ตได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวและพัฒนาเศรษฐกิจในภูเก็ตครับขณะเดียวกันเนี่ยก็ได้พัฒนาระบบขนส่งมวลชนด้วยการนำรถยนต์ไฟฟ้าหรือรถ อี วี นั่นแหละครับมาให้บริการทดแทนแทนรถโพท้องเดิม ซึ่งจะช่วยลดมลพิษและบรรเทาปัญหาจราจรในตัวเมืองได้ รวมทั้งโครงการพัฒนาสวนสาธารณะใน สาม อำเภอของภูเก็ต เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว และสร้างสุขภาพที่ดีให้กับชาวเมืองและนักท่องเที่ยวครับ
โดยอบจ.ภูเก็ตมีแผนยกระดับการท่องเที่ยว โดยเน้นดึงดูดนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพสูง เพื่อเพิ่มการใช้จ่ายต่อหัว แล้วก็กระจายรายได้สู่ท้องถิ่น อีกทั้งยังมีแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เช่นท่าเรืออัจฉริยะที่อ่าวฉลองนะคะ ซึ่งจะนำระบบ เอ ไอ มาช่วยคัดกรองผู้โดยสารเพื่อสร้างความมั่นใจด้านความปลอดภัย คาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยว สี่ถึงห้าพัน คนต่อวันในการเข้ามาใช้บริการค่ะ
วันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นได้ใช้ระบบ เอ ไอ ในการลงเรือเพื่อที่จะไปตามเกาะแก่งต่างๆ ตามหมุดหมายที่ตั้งใจกันไว้กับบริษัทที่ท่านได้ติดต่อมา กล้อง เอ ไอ นี้ระบบนี้เราจะเริ่มใช้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปเพื่อจะต้อนรับ ไฮซีซั่นต้อนรับฤดูการท่องเที่ยว ระบบ เอ ไอ นี้จะมีประโยชน์อย่างมากสำหรับการพิสูจน์ เรื่องอัตลักษณ์ ของคนที่จะลงเรือจากท่าเรือนี้ไปในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับ คนไทยและคนต่างประเทศที่มาท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ต
นอกจากนี้อบจ.ภูเก็ตยังสนับสนุนการท่องเที่ยวโดยชุมชนด้วยค่ะ อย่างเช่นการพัฒนาย่านเมืองเก่าภูเก็ตให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ซึ่งนักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการชิมอาหารพื้นถิ่น ชมสถาปัตยกรรม รวมถึงการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นด้วยนะคะ ซึ่งก็จะช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้กับภูเก็ตเป็นจุดหมายปลายทาง มีทั้ง sea ก็คือทะเล sand ก็คือหาดทราย แล้วก็ sun ก็คือแสงอาทิตย์นะคะ รวมถึง city ก็คือชุมชนเมืองนี่แหละที่จะเต็มไปด้วยมรดกทางวัฒนธรรมค่ะ